ยกตัวอย่างยกตัวอย่างพี่เนาะเงินในสองหมื่นนี่เนาะเงินในจํานวนสองหมื่นนี่นี่แมนผู้ใหญ่ฝัง่งไทยนะเพิ่นได้คุยกันแล้วเพิ่นได้คุยกันแล้วเนาะเพิ่นได้คุยกันแล้วครับอันผู้ที่เพิ่นฝากเงินให้เพิ่นก็นเต็มใจเพิ่นก็บได้บีบังคับว่าคิดว่าเขาหักแพงกันนะมันดีที่สุดแหละแล้วก็คนเลาน่าเนาะสําหรับคนเลาน่านี่กั นอาพี่น้องฝั่งไทยเออชนน้อยดอกอันจะมีความคิดนะชนน้อยดอกแต่ชนลายนี่ว่าไงเนาะผู้ที่ว่าผู้ที่เขาบ่มีทางออกเนาะผู้ที่เขาบริหารบริเฮียนบ่มีการศึกษาเนาะเขาก็ได้ที่พึ่งจากพี่น้องฝั่งไทยเนาะไปหาเงินหาคำอยู่พุ่นพี่น้องเออนะพอได้เงินเก็บพอได้เงินฝากมาสั่งเฮือนสั่งซานซื้อให้ชซื้อน้ามีทึนเก็บก็ย่อนว่ามีอ่าประเทศไทยมีพี่น้องฝั่งไทยเนาะให้โอกาสให้เหตุเวีย อันนี้ตู้ิีท์ว่าแบบบ่าอายปากเลยสบ,บายดีพี่น้องสบ,บายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซี FC ของตู้สิท์บัดสูข่ขสู่คนเดอ้อพี่น,อน้องเอ้เนาะ บบสุมองสูบอนพี่น้องเอ้ยว่าจ,จะเป็นพี่น้องอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องอยู่ทางฝั่งลาวแล้วก็พี่น้องอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอเนะเบสสุขสุคนพี่น้องเอยที่เข้าใจในภาษาลาวภาษาไทยเฮานี่แหละพี่น้องเนาะจะยินดีต้อนรับเบดทุกคนทุกทานพี่น้องเยอยเข้าสู่ซ่องของตู้ซ์ ปันสุกอีกแล้วพี่น้องโดยพี่น้องเลยบ่ได้ไปทางใดเด้อพี่น้องมือนี่ขอโทษขออภยัยนํำพี่นอนะ้อยเนาะเพราะว่าฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนตกฝนลินเลยบ่ได้ไปทางใดทางบ้านตุสิตก์จยากพี่น้องเอนะ้ยเนาะเป็นขีต้ตมขีข่คน ยากเลยบไ่ได้ไปทางใดบาดนี้พี่น้องเนาะแล้วก็ติได้ถือโอกาสเนาะมานังลมนําพี่น้าน้องนังหลินนังคุยกันน้ะพี่น้องเนาะนังคุยนังหลินลมเรื่องอ่ามันเมืองเฮ้านี่แหละพี่น้องเนาะเรื่องความหักวายแฉ,ฉพี่น้องอาตุชิตอยากมาล้มเรื่องที่ว่ากำลังที่ว่าเป็นกเกษตรช่วงนี้เนาะพี่น้อง อย่าลมเกี่ยวกับมากระเซเนาะกระเซกระเซว่านะจะกระเซหักขามโค้งเทานี่แหละพี่น้องเลยกระเซเกี่ยวกับหนุ่มไทยกับเบาเล้านี่แหละพี่น้องหนุ่มไทยกับเบาเล่านี่แหละหนุ่มไทยกับสาวเล้าพี่น้องเอยขอโทษขออภัยเนาะเกี่ยวนุ่มไทยกับสาวเล้าเรื่องความหักเนาะพี่น้องเนาะหักขามโค้งหักขามพุ่มแดนพี่น้องเลย เว่ามันก็มีเสียงหลายหลายเสียงเนาะพี่น้องเนาะบางคนก็เสียงเดียวกันบางคนก็เสียงต่างกันบางคนกเ็เอา่าว่าสาวเล่าเนาะคนลเล่าเขานี่แหละตัวหลอกลวงพี่น้องเอ้เนาะหลอกลวงเอาเงินเอาค้ำเบาไทยพี่น้อง สำหรับความคิดของตนะู้ซิดเนาะพี่น้องเนาะอ่ะพี่น้องฝากพี่น้องฟังบึกฟังให้จบก่อนเนาะฟังนํากันให้จบแหละพาพี่น้องตัดสินเลยเด้อว่าสิ่งตซิสิ่งสิ่งที่ตู้ซิดเดวาแล้วก็สมเทียบนี่ว่ามันกะคืออยู่บหรือวันอนไดพี่น้องเนาะอะไก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อตู้ิดสีลรองคืดในแง,ง่ที่ว่า ต,ตัชิดเป็นเป็นคนไทยเนาะตุชิดเป็นคนไทยและก็คิดเป็นห่วงแทนแทนอา่านุ่มไทยหลายหลายคนที่ว่าไดโอนเงินโอนคำให้สาวลาวไดโทรมาคุยมาลิปอันนี้ในแง่ที่ว่าบางคนเนาะเข้า,ขาใจตุชิดเข้าใจถือถือเนาะเขาคิดเป็นห่วงแต่ก็ไม่ได้ห่างความคิด แลยห้ามความคิดไผกับบ่ได้พี่น้องคือสม,มุดว่าเขาค้นเป็นห่วงเนาะคือเป็นห่วงบ้านเมืองเขาหนุ่มไทยฝากเงินมาให้สาวลาวอ้ระวังเด้อระวังสาวลาวหลอกเอาเงินได้ตัวเอาเงินได้ตัวเอาเงินตัวเอาคำได้เขาล้มแล้วเขาได้เงินได้คำแล้วนี่เขาไม่ได้ล้มน้ำได้เขาไม่คุยด้วยช้ำเดี๋ยวเขาจะทิ้งไปนะระวังโดนหลอกเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะอ่ เดี๋ยวจะหัวเราะให้ฟันหักเลยป่าววะพี่น้องสำหรับความคิดที่ว่าบางคนเนาะที่คิดว่าซะได้คอมเมนต์ได้ลไลน์ในคอมเมนต์คอมเมนต์ในอันช่องของตุชิตก็มีเนาะในคลิปสไลด์กับคลิปคลิปทีตุชิตย์ไทยน้องนุ่นบอน้องสมวังเนาะกับมีโอ้ไม่ทำอะไรกันเลยเนาะมานั่งขอทาน ว่าฉันเดโอวตัวนี้หนักเด้อพี่น้องเด้อกระวรให้เกียรติเนาะ้อก็ขอทานนี่ก็อยากหนักโพดเนาะพี่น้องเห็นเนาะแต่กระบ่ได้หมายความว่าคนที่คอมเมนต์น,นี่ผิดเนาะบริพิษห้ามกันบม่ได้คอมเมนต์แต่ขอขอแต่ว่าคอมเมนต์ให้เกียรติกันเนะาะคอมเมนต์ที่ว่าแห้งหลายมันกนงงโะโบราณโบราะณกระวรให้เกียรติกันบัดน,นี้ลอง ตูวิิอธิบายฟังอีกบ้านี้พี่น้องเนาะฟังอีกเพราะว่ากำลังเป็นกระแสสมมติว่าเอาคิดคิดด้านบวกเนาะพี่น,อน้องเนาะก่อนอื่นบทกัขบขอบุญข,ขอบคุณเอซหลายๆท่านที่ว่าคอมเมนต์มันมวนบางคนนี่ส่วนละคอมเมนต์ให้กำลังใจม้วนฟังแล้วอ่านแล้วนี่ก็โอ้ยโคตรมีความสุขเลยพี่น้องเนาะโคตรมีความสุขเลยพี่น้องเนาะ บัดน,นี้ตัวชิดที่อธิบายให้คนที่ว่าเขาคอมเมนต์นั่นนั่นฟังเดอพี่น้องเด้อพี่น้องฟังนากันเนาะเพราะว่าพี่นอ้องเพราะว่าเขาได้เปิดใจแต่ละคนเนาะเฮาได้เปิดใจนี่เขาได้เปิดใจปึ๊บนี่ยังน้องนุ่นแล้วการน้องสมหวังเนาะเขาได้เปิดใจปุ๊บอันทับแรกเล,เลยก็คือเขานี่ฐานะที่ว่ายากจน เขาเปิดใจเขาอยากคุยกับหนุ่มไทยเขาอยากคุยกับหนุ่มไทยหรือว่าหนุ่มต่างประเทศหรือว่าประเทศใดก็ตามเนาะที่เขาใจในภาษาลาวภาษาไทยเขาและคุยเข้าใจกับเขากับผู้หญิงคนนั้นเขาก็ต้องกาดคนที่จะดูแลขเขาได้เ้ยพี่น้องคนที่จะซัพพอร์ตเขาคนที่จะช่วยเหลือเขาและเขาก็พร่อมที่จะล้มที่จะคุยที่จะสั่งอนาคตไปนํากันเขาก็ะบ้าเลยเด้อพี่น้อง หากแต่ว่าปุ๊บปับมามันก็สิเอาเขาโถกับโได้กล้มกันจนสนิทไปตามขันตามตอนอะไรพี่น้องก็มาเยี่ยมมาหากันมาเข้าหาพ่อแม่เขาพ่อแม่มาหาเขาตกลงปรงใจมักลูกเต้าเพื่อนก็เข้าหาพ่อแม่เพื่อนมาสู่มาขอก็ได้พี่น้องมันก็บ,บริญยาแมนบแหอ่าและคือเรื่องเงินเรื่องคำเราตส้สชิอธิบา,ายหลายหลายคลิปแหละแต่ละคลิปที่ได้ทายไปกันนะ มีบางคอมเมนต์ยังบอกเขาใจอยู่พี่น้องก็คือว่าเงินนี่นะพี่น้องเงินนี่เนาะยกตัวอย่างคุณแซมอะนะ่ะเนาะดตอร์แซมนะ่ะที่ว่าเพิ่นฝากเงินมา้องนู้นนะสี 40, นะ่หมื่นนะแล้วก็หลายๆคนที่ฝากมานะ่นะเนาะบริวารแต่ดแซมเตอร์ซมนะหลายๆคนนุ่มอเมริกานุ่มไทยหลายๆคนที่เพิ่นฝากมานะบางคนเพิ่นบ่ได้ต้องการอย่างเลยเลยพี่น้อง เพิ่นบ่ได้เอาฮอเฟีดฮอทไลเพิ่นบ่ได้อาฮอเฟซฮอทไลแต่เพิ่นเพิ่นเพิ่นไห่น่ะเพื่อว่าเพิ่อยากซอยเรือพี่น้องเพิ่อนจากซอยเรืออนว่ยายากจนแล้วกะบัดนี้ชีวิตชีวิตเพิ่นชีวิตของาของน้องเพื่นอนน่ะมันผิดกับชีวิตของเพิ่นในเมื่อกกอนเนาะบางคนตั้งใจเฮียน หางเงินเฮียนและคือกันกับเพิ่นและเพิ่นก็เลยให้มาให้เพื่อเป็นกำลังใจช่วยเรือไปเล็กๆน้อยๆบางคนผู้หายลายแบบนี้เนาะคือคุณแซมเพิ่นก็ได้บอกครังหนแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นให้ไปเพิ่นให้ไปนั่นคือดรแซมเพิ่นให้ไปนั่นคือเพิ่นบ่ได้ต้องการอีกยังเรื่องล้มเพิ่อนอยากล้มเพิ่นว่ะล้มแหล็กกับด้หมายควาว่าสิบป,ปบีบบังคับเงินจำนวนนี้สิบปบปีบบังคับให้น้อง ต้องมักให้น้องต้องคุยต้องลมกับเพินโบเมนแล้วแต่จิตใจเพื่นว่าแล้วแต่จิตใจเพื่อนให้อิสระเสรีแล้วแต่จิตใจจิตใจคนบังคับกันบ่ได้เพื่อนบอกแต่อันนี้เพื่อนซอยคือยังเพื่อนมีพี่น้องเพื่อนมีเพื่อนรวยเนาะว่าตรงๆรช่ะมเพื่อนมีเพื่อนรวยเงินเพื่อนหลายเพื่อนก็อยากซอยเพื่อนก็อยากเปเนาะเพื่อนว่าว่าที่ได้ใจหรือบ่ได้ใจ ู้สาวหรือว่าผู้หญิงนะเพิ่นกับ่บได้ว่าอย่างอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ซือ่อส่วนน้อยเพิ่อนว่ะนะเนาะหนุ่มแซมยมว่ะนะเนาะแต่ว่าเพิ่อนอยากซอยเท่าทีอาดับหนึ่งของอาดับที่ว่าเฉพาะคนคุยที่ื่อได้นี่เพิ่นว่ะขันถึงขันเป็นแฟนเป็นเมียกันให้บุหงุแต่แต่เพิ่อนอันนั้นเนาพี่น้อง,นองเนาเฮาบ่าหู้แล้วว่าชมเทียบเนาะอธิบายทวชิดอธิบายฟังเดอ้อพี่น้องที่คิดว่าอันสาวเล่าหลอกเอาเงิน หนุ่มไทยนะเพราะว่าแต่ละคนที่เิ่นโอนมากนะเพิ่นบ่ได้โดนหลอกพี่น้องเพิ่นบ่ได้โดนหลอกจากดีเพิ่นเต็มใจให้เพิ่นเต็มใจซอยเพิ่นมีความสุขเ้อพี่น้องเ้อแล้วก็สาวล่านเอาะยกตัวอย่างน้องนุ่นน้องสมหวังคือว่าถ้าผู้ใดอยากมาหลินมาชมมาเยี่ยมก็ได้เนาะแมยนมาแล้วเขาเป็นฟัวเป็นเมียกันโลดบ่ไบด้แมนได้พี่น้องมาเขาก็ต้องรมต้องหลินต้องทําความรู้จัก นัยใส่ใจคอเช่งกันเลยกันหูเพื่อนพี่แล้วก็ไปหูเพื่อนนั่นมาฟังพี่แล้วก็ถามไฟังนั่นหูจักฟังนั่นนําก่อนเสียเอากันได้พี่น้องเนาะผู้หญิงผู้หญิงเขาก็ระวังตัวคือกันโบมนแต่ว,ว่าสีสา,าวเล่าไปหลอกบาไทยได้พี่น้องเลยเขาก็ย่านบาไทยมาหลอกสา,าวเล่าคือกันหลอกแบบไหนมันจะมีข้อมีรัวแล้วเด้มาตัวมาโหนเด้อสาพี่น้องเนาะมันก็นทานองนั่นเนาะให้เข้าใจพี่น้อง สิประมาณนั่นสําหรับอันนี้ตู้ชิะอธิบายให้ฟังเนาะอธิบายให้ฟังพี่นอ้องและมีคอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งตู้ิดตัดสินได้ยังไงว่าใครคนดีใครคนเลวตู้ชิดใช้เงินเป็นข้อตัดสินหรือมันแบบว่าจะคิดว่าอะไรเนาะเสียอธิบายให้ฟังที่ว่า ลายน้องนุ่นเนาะก่อนสิตุสิสิส่งลายให้ลมตุสิตต้องได้ลมก่อนและตุสิสเอายังตัดสินว่าคนนั้นเป็นคนดีคนบดีเฮาผู้ชายเนาะเฮาฟังและเฮาได้ลมกันเฮากับสิหุ้งจดกว่าพ่อหุ้งเขาข้าวในการลมกันเนาะลักลักลดผู้ชายเนาะผู้ชายเฮาอะนะฟังเด้อผู้ที่คอมเมนต์เด้อฟังผู้ยิ่งน่ะเขาออกมาเปิดใจน่ะเขาก็ต้องการคนที่จะพ้อม ฟังเอาเนาะลักๆแล,ละเมนควมจริงใจมีสําคัญสําคัญควมจริงใจควบบริชุท์ใจบมมีครอบครัวบด้มาตัวมาหลอกอันนี้คือสิ่งที่สําคัญสองเพิ่นว่าตุสิทธ์ใช้เงินเลยตัดสินเงินนี่กับเมนสําคัญเงินกะขันบมมีเงินเขาเอาเขาไปเขาเสี่ยงยังเลี่ยงเขาบอกผู้เบาตุสิทธิ์ถามเน, <laughs> เนาะ จะเสียเอาเขาไปทูกไปยากมันบ่้างว่าแท้ผู้ยิงเขาก็บ่เลือกแล้วเนาะเขาก็ต้องเลือกคนที่จะพ้อมแต่ยังว่าพ้อมที่จะดูเลที่จะเคียงขางอยู่น้ำกันกับเขาพ่อมที่จะสั่งน้ำเขาเนาะคนที่ว่าบ่มักกับบุเรว่าเป็นยังกับบต้องล้มเขาและคนที่พ้อมที่จะทุ่มของน้าเขามันก็มีอยู่ด้พี่น้องเอ้เนาะอันนี้อธิบายใ้ผู้คอมเมนต์ ฟังว่าใช่ยังตัดสินกลายยางตัดสินเนาะแต่หลักๆก,ก็ต้องโสดเลยก็ต้องหักแท้แล้วก็จริงใจกับเขาอันนี้พิสหรือถือกับพี่น้องนตัดสินเอาเลยพี่น้องดเดินตุสินอธิบายเนาะ,ะแต่ตุสินเชื่อว่าเฮาลูกผู้ชายนะเฮาบุมีอย่างนี้บุมมีอย่างอาริยรอนี่ห้าสิบหนึ่ง ่อยเองนีอยอย่อ่อยยังบุก้าคัน่อยจะไปเอาเมียนี่ข่อยบ่มมีอยังนี่คอยบุก,ก้าสิเอาอยัางเลี่ยงเขาพี่น้องเหนาะี่ให้เขาบ่ามาเลี่ยงเฮาผู้เปลี่ยนผู้ชายนะเฮาสิบ่อายว่าเป็นุุงชินผู้แล้วคันแบบนั้นไปแซ่ประทุงเป็นผู้ยิ่งผู้แล้วให้ผู้ยิ่งเลี่ยงเนาะแม่นบ่แลอ่าอันจะอธิบายให้ฟังพี่น้องเหาะและกัความคิดของตูนะ้ชิดเนาะแล้วก็คนเล่าหลาย,ลายๆคนตู้ชิดเชื่ออ,อีกตู้ชิดที่ว่าสุพัง พี่น้องไทยเฮานี่บเ่เป็นแต่ว,ว่าหักขามโคงเนาะลายๆเคสลายๆเถื่อหลายๆครอบครัวที่ถูกเน่าตุชิดเสือว่าตุชิดขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องฝั่งไทยเนาะบป่ปะบ่ถิ่มพี่น้องชาวลาวเฮาเ่ว่าสิเป็นอ่าไม่ยังกระยาเนาะถูกเน่าเนาะเงินคำกะคือยกตัวอย่างเนาะอันเคลื่อนแตกหลายๆปีก่อนกะได้พี่น้องฝั่งไทยมาข่ามาซอยกันห้ายพี่น้องอันเดียเนาะตุชิดนี่บ่ได้เคยประมาทได้พี่น้องฝั่งไทยเด้ พี่้องเลยเนาะบ้านพีเมืองน้องบ้านไอเมืองน้องพี่้องเอยเนาะอ่าตักระทบเทียงกันอีกว่าผู้ใดเป็นไอผู้ใดเป็นน้องผู้ใดชิเป็นไอผู้ใดชิเป็นน่องกระยาเนาะในความคิดของตู้ิตเนาะให้พี่้องตัดสินเด้อตู้ชิตว่าเขาหักแพงกันนะมันดีที่สุดแหละแล้วก็คนเล่านี่เนาะสําหรับคนเล่านี่กะเอาพี่้องฟังไทยเอ่ยชนน้อยดอกอันจะมีความคิดนะชนน้อยเด้อแต่ส่วนลายนี่ว่าไงเนาะผู้ที่ว่า ผู้ที่เขาบ่ม <If S 1> ีทางออกเนาะผู้ที่เขาบ่ได้ทำบริเฮียนบ่มีการศึกษาเนาะเขาก็ได้ที่พึ่งจากพี่น้องฝั่งไทยเนาะไปหาเงินหาคำอยู่พุ่นพี่น้องเอ๋ยเนาะพอได้เงินเก็บพอได้เงินฝากมาสา่งเฮือนสา่งซานชื่อให้ชื่อน้ามีทึนเก็บก็ย่อนว่ามีอ่าประเทศไทยมีพี่น้องฝั่งไทยเนาะให้โอกาสให้เหตเวียกอันนี้ตุวิดว่าแบบบ่อยปากเลยพี่น้องฝั่งไทยเฮานี่เนาะฮามีบุญคุณต่อกันหลายเนาะ พี่น้องพังเล่าว่านี่กะคนว่นาบบมีประเทศไทยนี่กะยัางยากเชนไปหาเฮดเวียกอยู่ประเทศอื่นหนึ่งคมหูกับโบมีสองภาษาเฮาสิใช้ภาษาต้องเป็นภาษาอังกฤษคันนะาไปต่างประเทศไดนี้อันนี้ภาษาเฮาก็ว่าเข้าใจกันเนาะพี่น้องพอเจอเฮดบัตรแลวก็ะ้ามไปแล้วกระฒถาแกแล้วกระรับเอาเฮดเวียกโลดถือบางคนถกเฒถาแกดีนี่โอ้ยฒ่าแกกินยังก็ได้กินน้ำพี่น้องเห็นเนาะ อันนี้ตุชิตเคยผ่านมาเลยเคยสัมผัสมาเลยตุชิดได้ไปบบแบกน้ำก้อนอยู่ปากเกตพี่น้องเลยเนาะนอนกับนอนเฮือนน้ำเพลินเฮือนเพลินหลังสองสั้นบักง,งามหนึ่งอยู่เฮือนอยู่หมู่บ้านจัดสรรอีกพี่น้องเลยเนาะกินนอนน้ำเพลินเพื่อนเอาเงินให้มือวันละสามร้อยนอนห้องแอร์อีกพี่น้องเลยเนาะนอนห้องแอร์เพื่อนได้กินยังก็กินน้ำกินเข่ากับกินน้ำเพลิอนอีกพี่น้องเลยชุดแต่ดี แต่ว่าบวาะทเป็นคนลาวคนไทยเนาะพี่น้องเนาะคนชั่วมันก็มีคือการเบิดในโลกนี่ทั่วประเทศทั่วโลกว่านะพี่น้องไอ้เนาะเพราะฉะนั้นนะตุสิตสรุปว่าประเทศสองประเทศเท่านี่เนาะคันว่ามีหักข้ามโนี่ก็ดีได้พี่น้องไอ้มนเชื่อถ่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเราดีขึ้นไปเรื่อยๆเนะาะหักกาันแพงกันพี่น้องไอ้ตุสิตว่าเนาะ ให้กำลังใจกันอันพูดที่ว่าส่วนไลายกะคือว่าบบมีประเทศไทยก็อยู่ได้นะโบแม่นดอกพี่น้องเลยเนาะคนที่มีแล้วนะเขาอาจจะว่าได้แต่พูดที่ว่าโบมีนั่นเขาสิหาเห็ดอยู่ไสหากินอยู่ไสพี่น้องเนาะพูดที่ว่าโบมีนะพูดทูกผู้ยากเนาะผู้สนสั้นที่ว่าโบมีเงินบบมีคำต้องได้ไปหาเงินทํางานอยู่ไทย ผู้ที่ว่าวนะ่คือผู้ที่ว่าบางคนเนาะบางคนที่มีอะไรบางคนกับบริาวารดอกผู้มีเขากับบริวารนี่ใส่ดีแต่เป็นบางคนเ้อพี่น้องเด้ออยากให้พี่น้องไทยเข้าใจเนาะแล้วก็อ่าโบอยากให้คืดคุดอ่ราระเวงย่อนคำว่าของบางคนบางกลุ่มที่ว่าบอกเข้าใจพี่น้องเลยเนาะแล้วก็อยากอ่าฝากบอกพี่น้องฟังไทยคือกันผู้ที่ว่าวย่านย่านคนเล่าหลอกคนเล่าหลอกนี่นะ พี่น้องเนาะผู้ที่เพื่อนฝากเงินมากนะเพิ่นเต็มใจฝากแล้วเพิ่นก็ได้คุยกับอ่าผู้สาวพาเพื่อนแล้วบางคนนะเนาะพี่น้องเอนะ้ยเนาะสีว่าสาันสานี่คืออย่างยงกตัวอยานะ่างเนาะยกตัวอยา่างยกตัวอย่างพี่นะ้องเงินในสองหมื่นนะี่เนาะเงินในจํานวนสองหมื่นนี่นี่แมนอ่าผู้ใหญ่ฟังไทยนะเพิ่นได้คุยกันแล้วเพื่อนได้คุยกันแล้วเนะาะเพิ่นได้คุยกันแล้วครับอัน ผู้ที่เพิ่นฝากเงินให้เพิ่นก็เต็มใจเพิ่นกับ่บได้บีบมังคับว่าให้ผู้นี่ฮักอาชีว์อาอีกสาพี่น้องเนาะให้เข้าใจกันเด้อพี่น้องเด้อฮะเพราะว่าเงินยังไ่ได้ไปมอบเด้อพี่น้องขอโทษน้าบ่วฝนตกตุสิ์ไปใสบ iled, ่สบบได้พี่น้องเลยไปฉันโบได้แห้งฝนตกแห้งพี่น้องเลยเนาะบ่ได้เดินทางไปทางใดพี่น้องเลยการ็สิประมาณนี้เนาะสําหรับความคิดของตุสนะิ์เนาะเมืองไทยนี่ เียบเสมือนบ้านพี่เมืองนอกเลยแหละพี่น,อน้อยเนาะอาศัยไพ่เพิ่งกันได้ว่าส,สันสันเนาะสาหรับคนลาน่านี่อาศัยพี่น้องพังไทยแะละพี่อ้องเนาะอ่าเห็ดเวียยหาเงิงนนะคำทรมาหากินพี่้องเนาะว่าแบบบ่ายปากรถตัวชิดก้าวว่ารถเนาะคือตัวชิดก้าวว่ารถแล้วก็ตัวชิดก็ขอบุญขอบคุณเนะยายละผู้ใหญ่หลายๆายท่านที่อยู่เคียงขง้ยางผู้ใหญ่ชนลายที่อยู่เคียงขง้างตัวชิดก็มีแต่ผู้ใหญ่ฝั่งไทยเบิร์ดเด้นพี่้องเนาะ อยู่ต่างประเทศอยู่เม่กาก็มีเนาะเป็นคนลาวแต่ก็ะชวนน้อยแต่ส่ว <It> นลายเนาะแปดชิลเปอร์เซ็นก็แมนพี่น้องฟังไทยเบิดนับแต่เอฟซีน้ำพี่น้องเหรเนาะแต่กาตุชิก็ขอบใจเนาะบางคนคอมเมนต์ที่ว่าเขามาคอมเมนต์ว่าอาหนุ่มไทยระวังโดนหลอกโดนยังกะกะกะคอมเมนต์ได้เนาะบ่เป็นอยังพี่น้องบ่เป็นอยังคอมเมนต์ได้ตุชิก็บริหารเนาะแต่ว่าเพียงว่าตุชิมาอธิบายฟังเด้อพี่น้องเด้ออธิบายฟัง โอเคพี่น้องเนาะกระประมาณนี้ไปบ่ได้เด้อไหมนีพี่น้องอาจจะบริมีคลิปลงกับขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อพี่น้องเอเนาะแลขอบุญขอบคุณเพื่อพี่น้องเอฟซีตัวชิดเบิร์ตสุข,ขสุขคนโดยเฉพาะกับพี่น้องชาวไทยเด้อพี่น้องตัวชิ็ขอบุญขอบคุณขอ้อทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรงเด้อความเจ็บอ่าได้ความไข่จะมีจงมีทุกความสุขกายสบายใจพี่น้องเอเนาะหักกันแพงกันเด้อพี่น้องมีอย่างกะ่งมาให้กำลังใจกันเนาะ ให้กำลังใจกันมันดีที่สุดพี่น้องเอ๋ยเนาะบุพิษบุเทียงกันดีกว่าพี่น้องเอ๋ยไปพุ่นกินปลามาพี่ปิ่นไปพุ่นกินปลามาพี่กินเข่าเป็นพี่เป็นน้องกันฮักแพงกันไว้เนะเพียงเนาะพี่น้องเอ๋ยสุดท้ายนี่กาฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดซับสไครตแลวก็บุกหาโฆษณาให้ทุชิตเดอพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ทุชิตเฮ็ดกิบตต่อไปพี่น้องสุดท้ายนี่ทุชิตก็ขอก่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง